สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ อ่า ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ อ่า ส่งกำลังใจนะคะ แล้วก็ส่งข้อความมาเป็นห่วงเป็นใยกันนะคะ ในถ้า อ่า ถ้าณตอนนี้พี่มินก็รู้สึกดีขึ้นแล้วนะคะ แต่มันก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเรายังนึกคิดพูด อ่า พูดอันยังอาจจะเร็วอยู่เนาะ แต่ว่าการนึกคิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การใช้สมองก็ค่อนข้างเหนื่อยล้าอยู่พอสมควร เวลาที่เราจะต้องนึกอะไรเนี่ยมันจะช้านะคะ แล้วก็ อ่า บางทีแล้วก็ปากมันก็จะหยุดหยุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ต้องขออภัยนะคะ แต่ว่าก็คิดว่าทำได้นะคะ คิดว่าทำได้ยังพอแบ่งปันธรรมะที่ดีได้ เพราะว่ามันก็มีสิ่งต่างอะไรต่างๆนั่นนะคะ ที่ ที่เราได้ผ่านเผชิญมานะคะ เราก็อยากจะแบ่งปันนะคะ อยากจะแบ่งปัน เพราะว่ามันก็เป็นวิทยาทานที่ดีนะคะโรคนี้นะคะ โรคลิ่มเลือดนะคะ โรคลิ่มเลือดที่เกิดจากความเครียด โรคลิ่มเลือดที่เกิดจาก อ่า ไขมันหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย มันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นโรคที่มันไม่ใช่เฉพาะของบางคนอีกต่อไปแล้ว สมัยนี้คนเป็นโรคนี้กันเยอะ แล้วก็ไหลตายกันเยอะนะคะ เพื่อนกัลยาณธรรมของพี่สาวพี่มิ้นเนี่ย ตายเพราะโรคเส้นเลือดในสมองแตก เกิดจากลิ่มเลือดเนี่ย ตายไปสามคนเดือนที่แล้ว คิดดูดิคะ นี่อัน อันนี้คือแค่สังคม สังคมแคบๆนะคะ สังคมแค่เฉพาะคนบางกลุ่มเท่านั้นไม่ได้ ไม่ได้เป็นสังคมกว้างอะไร เนี่ยแค่ที่เรารู้จักนะคะ ก็ตายไปแล้วนะคะ คือรู้เลยว่ามันไหลตายได้นะคะ คือจริงๆพี่มิ้นเคยเป็นมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เป็นอัมพฤกษ์เฉียบพลันน่ะนะคะ ตอนนั้นเนี่ย นะคะ สภาพธรรมเราก็จำได้นะคะ สภาพธรรมเราก็จำได้ แล้วก็ต้องขอบคุณ กราบขอบพระคุณตัวเองมากๆ กราบขอบคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กราบขอบพระคุณพระบารมีพระรัตนตรัย กราบขอบพระคุณเสด็จพ่อองค์เพชร กราบขอบพระคุณทุกองค์ที่เคี่ยวเข็นให้เราได้ปฏิบัติธรรม เพราะว่าไม่เช่นนั้นเราจะกลัวมาก เราจะกลัวตายมาก เราจำได้เลยว่าตอนที่นะคะ ตอนที่เราฝึกใหม่ๆนะคะ พี่มิ้นปฏิบัติธรรมมา ยี่สิบ ปีนะคะ ตอนที่เราฝึกใหม่ๆ ตอนที่เราจะเผชิญกับเวทนาแรงกล้าเนี่ย เวทนาที่แบบ โอ้โห มีเวทนาจัดมากนะคะ ไม่ ไม่ต้องเทียบกันเนาะว่าของใครมากกว่าใคร หรือของเราจะมากที่สุดมากกว่าคนอื่นหรืออะไรเงี้ย คือทุกคนมันมากสำหรับตัวเองนั่นแหละนะคะ มันมากเกินรับไหวในลิมิตของตัวเอง บางคนรับได้สิบ บางคนรับได้ห้า ก็ถือว่าเท่ากับสิบของคนอื่นแล้ว อย่างเงี้ยนะคะ เราก็แบบเจ็บปวดมากนะคะ แล้วเราก็มีความกลัว กลัวว่ามันจะตายไหมเนี่ย หรืออะไรต่างๆนานานะคะ แต่ว่าเออคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็บอกว่านั่งสมาธิไม่มีใครเขาตายกันหรอกนะคะ พระพุทธเจ้าหรือคนในยุคก่อนๆ พระสาวกท่านเจ็บปวดกว่าเราเยอะเนี่ย เรามานั่งแค่ไม่กี่ชั่วโมง มานั่งร้องอะไรนะ <laughs> มานั่งคิดว่าตัวเองจะตายในจิตมันปรุงแต่งจิตมันกลัวนะคะ แต่เนี่ยเวลาที่เราได้เผชิญของจริงเนี่ยนะคะ เผชิญของจริงเวลาที่สมองมันเรารู้สึกถึงสมองมันค่อยๆดับไปทีละดวง ค่อยๆดับไปทีละดวงนะคะ แล้วก็ปากเริ่มพูดไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ปากเริ่มพูดไม่ได้ จิตใจ เออ จิตใจมัน มันตามรู้อยู่นะคะ ตามรู้อยู่ตั้งแต่สมองดับ ตามรู้อยู่ตั้งแต่แบบเหมือนกับ เออ เราก็เรียกทำศัพท์แพทย์อะไรไม่เป็นหรอกนะคะ แต่กระบวนการหรือว่าการเชื่อมโยงกันระบบ ระหว่างประสาทกับ สมองกับปากหรืออะไรเงี้ยมันหยุดทำงานอย่างเงี้ย นะคะเออเราก็มีตึกหน่อยๆตึกหน่อยๆก็คือเอ่อเหมือนกับเอ่อตกใจนิดนึงนะคะตกใจนิดนึงแต่ว่าสติก็ยังรับรู้อยู่นะคะสติยังรับรู้อยู่แล้วก็มันเป็นสติที่ดีมากๆนะคะเป็นสติที่ดีมากๆคือพี่มิ้น คือเข้าใจเลยอะคำว่าที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกว่าเวลาที่เราปฏิบัติมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ ถ้าใครยังไม่บรรลุธรรมเนี่ยสามารถที่จะไปบรรลุธรรมตอนตายได้เลยนะคะเพราะจิตทุกอย่างนะคะที่เป็นคุณกุศลธรรมความดีงามของเราเนี่ยมันจะไปรวมกันแล้วมีพลังมากสติตอนนั้นสติตอนฉุกเฉินเนี่ยเป็นสติที่ดีมากๆนะคะเป็นสติที่ดีมากๆรู้ไวไม่มีเครื่องกังวลไม่มีอะไรเลยนะคะแล้วก็เวทนาที่ลมมันกำลังแปรปรวนนะคะลมธาตุลมมันกำลังแปรปรวนธาตุลมธาตุไฟเนี่ยทั้งร้อนทั้งอะไรต่างๆนานาแบบเนี้ยนะคะเราก็คือแค่รู้สึกธาตุในความเป็นธาตุนะคะธาตุก็คือเออเป็นลมเป็นอะไรแต่ว่าจิตใจนะคะที่เป็นจิตใจเนี่ยมันไม่ได้ไปจับเอาเวทนาไว้เลยจิตใจจับอยู่ที่ผู้รู้อย่างเงี้ยนะคะเออเราก็รู้สึกว่าถึงคุณประโยชน์แล้วก็จากนั้นก็จะมีภาพนิมิตอันนั้นคือตอนแรกเนาะตอนแรกที่พี่มินเป็นอัมพฤกษ์เฉียบพลัน นะคะแล้วก็มีภาพนิมิตมาเป็นภาพที่เราเคยรักษาโรคอัมพฤกษ์เฉียบพลันของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ทำบุญนี้ไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะคือเราไม่รู้หรอกนะคะแต่ว่าโอเคละเสด็จพ่อแล้วก็เสด็จแม่นะคะองค์แม่ภัทรวดีอย่างเงี้ยนะคะท่านบอกให้โทรไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มันมีความเป็นห่วงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านบอกแค่นี้นะคะท่านไม่ได้บอกว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นอะไรแต่เราโทรไปเอ้ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทำไมเราเสียงแปลกๆทำไมท่านแต่ก่อนเคยพูดฉะฉานก็เลยถามท่านไปนะคะเพราะว่าท่านก็ไม่เรียกเราไม่โทรหาเราเลยนะคะ โทรไปเอาท่านพูดช้าท่านอะไรต่างๆนานาเลยถามท่านไปท่านก็บอกว่ามันมึนงงบ้านหมุนอะไรเงี้ยนะคะก็รีบเลยนะคะรีบส่งพี่ช่างออสไปวันรุ่งขึ้นแล้วก็พาท่านมาหาคุณหมอไพบูลย์คุณหมอไพบูลย์เป็นคุณหมอประจำบ้านพี่มิ้นรักษามาสามสิบปีแล้วนะคะแต่ก่อนเนี่ยเป็นท่านเป็นอาจารย์ใหญ่อยู่ที่โรงพยาบาลวชิระแต่ตอนนี้ประจำโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะแต่ที่พี่มิ้นไม่ได้ admit เพราะว่าไม่มี <laughs> ปัจจัยทรัพย์เราไม่พอหรอกนะที่จะไป admit โรงพยาบาลกรุงเทพแต่ถ้ามันฉุกเฉินจริงๆนะคะฉุกเฉินเพราะคุณหมอสันนิษฐานแล้วว่าเอาคุณหมอวินิจฉัยแล้วว่าเอาอยู่คุณหมอเป็นอาจารย์แพทย์ใหญ่นะคะไม่ทำตัวเองเสียชื่อเสียงแน่นอนนะคะคือคุณหมอเออฉีดยาสลายริ่มเลือดให้อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เออมองแล้วว่าเอาอยู่นะกินยาเอาอยู่อย่างเงี้ยนะคะถ้าเป็นคนอื่นก็ต้องนู่นไปควานหาโรคกันแล้วแต่ว่าวินิจฉัยของคุณหมออของพี่มิ้นเนี่ยคุณหมอไพบูลย์เนี่ย คือฟันธงฟันธงอาการได้จ่ายยาจ่ายยาแม่นยำนะคะดังนั้นเนี่ยมันจึงแบบไวทุกอย่างได้รับการรักษาไวภายในเหมือนกับว่าเออจับหัวใจดูนะคะยังไม่ต้องเอ็กโคเอ็กโคอะไรคือแบบว่าฟังจากหัวใจและแอบกระซิบให้คุณหมอพี่มิ้นเนี่ย เอ่อคือมีเรื่องมูเตลูด้วยนะคะมีเรื่องมูเตลูคือคุณหมอเนี่ยฝันตั้งฝันถึงพ่อปู่ชีวกตั้งแต่เด็กนะคะเขาท่านก็เลยเรียนหมอแล้วก็เรียนหมอก็เรียนได้ง่ายมากนะคะเรียนได้ง่ายมากแล้วก็มีการวินิจฉัยโรคที่แม่นยำนะคะแล้วก็มีญาณพิเศษญาณพิเศษญาณชนิดนี้เนี่ยเอาไว้ดูรักษาโรคอ่ามีน้องคนหนึ่งเนี่ยไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ มานะคะอ่าหมอทางที่ทำ เอ็ม อาร์ ไอ บอกว่า เป็นก้อนเนื้อ นะคะเป็นก้อนเนื้อแล้วคุณหมอไพบูลย์มาบอกฟันธงเลยไม่ใช่นะคะเป็นลิ่มเลือดนะคะกินยาสลายลิ่มเลือดไม่นานก็หายอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ใครอยากจะไปหาคุณหมอไปได้เลยนะคะอ่าคลินิกไพบูลย์คลินิกนะคะที่สถานีรถไฟนะคะไม่ใช่สถานีรถไฟฟ้านะคะสถานีรถไฟสามเสนตรงกันข้ามกันเลยนะคะอันเนี้ยอันเนี้ยของพี่มินอ่ะภาพนิมิตมันก็มานะเราเคยรักษาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไว้แล้วนะคะมันก็มาพอภาพนิมิตมาเนี่ยมันกลายเป็นแสงใหญ่นะคะจากภาพกลายเป็นแสงพอแสงปุ๊บน่ะมันไปค่อยๆเปิดมันเปิดสวิตช์ไฟอ่ะนะคะแล้วเราก็กลับมาพูดได้นะคะอันนี้อัศจรรย์มากและครั้งนี้ก็เหมือนกันครั้งนี้เนี่ยภาพที่พี่มิตรเอ่อถ้าภาพที่พี่มิ้นเห็นเนี่ยนะคะคือเราไม่ได้คือพี่มิ้นก็เป็นคนที่อยู่กับกรรมฐานนะไม่ได้ไม่ได้มีเทวตานุสติพูดง่ายๆไม่ได้ค่อยระลึกถึงท่านแต่เราระลึกถึงท่านในฐานะที่กราบขอบพระคุณที่ท่านมาบอกให้เราอยู่กับกรรมฐานนะคะท่านเป็นองค์ที่มาคอยเตือนนะคะเสด็จพ่อองค์เพชรหรือเหล่าเทวดาบอกให้ทำกรรมฐานไว้เราก็อยู่กับกรรมฐานเราก็เชื่อฟังท่านนะคะอยู่กับกรรมฐานมีเวทนาไหมเอายังไม่มีนะคะแต่ว่ารู้สึกแล้วรู้สึกหัวใจมันดิ่งนะคะหัวใจมันดิ่ง รู้สึกมันเรากำลังจะไปแล้วนะเรามันรู้สึกได้อะร่างกายของคนเรานะมันไม่ได้โอเวอร์หรอกนะคะแต่เรารู้สึกเราเรากำลังจะปิดระบบร่างกายละนะคะมันก็ค่อยๆดับวูบภาพเอ่ออะไรภาพมันภาพมัวไปหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็เห็นแสงขาวอ่ะเราก็เห็นเราแหละนะคะเราก็เห็นเราแล้วคือตอนนั้นจิตอ่ะมันจะหมดแรงที่จะจินตนาการดังนั้นเนี่ยนิมิตตอนนั้นนะคะมันเป็นนิมิตที่ค่อนข้างแท้นะคะเนี่ยพี่มิ้นก็เห็นเสด็จพ่อองเพชรนะคะรับพี่มิ้นไปนะคะละกายเราเนี่ยกายกายกายข้างในของเราเนี่ยกายกายนามของเราเนี่ยนะคะมันเป็นร่างกายทิพย์เนี่ยแหละมันมันมันไปอยู่กับเสด็จพ่อแล้วแต่ไม่เห็นหน้าตัวเองนะคะแล้วก็เออเห็นเสด็จพ่อพาเราไปกราบเสด็จพ่อองค์อินเจ้าฟ้าเสด็จพ่อองค์อินท้าวมหาโกศรีนะคะแล้วก็เสด็จพ่อองค์เพชรถามพี่มิ้นว่า จะอยู่หรือจะไปนะคะจะอยู่หรือจะไป นะคะพี่มิ้นบอกว่าถ้าเลือกได้พี่มิ้นขออยู่ก่อนนะคะเพราะว่าพี่มิ้นยังมีน้องน้องเทซีนะคะยังมีลูกนะคะอยากอยากจะอยู่ให้เขาแบบ คือโดยเฉพาะทางธรรมเนี่ยอยากจะอยู่เป็นกำลังใจให้เขานะคะแล้วก็สร้างสภาพแวดล้อมให้เขาจนเขาสามารถแบบมีที่พึ่งในทางธรรมของตัวเองได้ในทางโลกโลกพี่มิ้นไม่เป็นไรหรอกให้ความรู้เขาเราไม่เราไม่กดดันนะคะแล้วก็ยังมีน้องหมาอีกเพียบเลยนะคะน้องน้องน้องหมาแต่พี่มิ้นเลี้ยงเป็นลูกนะอยากจะส่งเขาแต่ละคนแต่ละคนให้ได้ไปเปลี่ยนถ่ายภพภูมิที่ดีแล้วก็ยังมีลูกหลานเสด็จพ่อของเพชรนะคะลูกพี่มิ้นในอดีตชาติหรืออะไรต่างๆนานาที่มาเป็นเครือญาติกันมาเป็นเขาเรียกว่ามาเป็นลูกหลานเสด็จพ่อของเพชรที่พี่มิ้นสอนธรรมะเขาอยู่เนี่ยนะคะก็อยากจะให้ทุกคนแบบมีที่พึ่งจริงๆอย่างเงี้ยนะคะเราขออยู่ก่อนนะคะขออยู่ก่อนเสด็จพ่อแล้วก็กราบเสด็จพ่ออินแล้วก็เสด็จพ่ออินก็ บอกว่างั้นอยู่ต่อนะคะงั้นอยู่ต่อแล้วก็ท่านก็ประทานเหมือนกับลูกแก้วให้นะคะตอนประทานเนี่ยมันเข้าท้องเราไปแล้วนะคะแล้วเราก็ค่อยๆเหมือนกับตอนที่มันหมดมัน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 หมดสติแต่คือเขาเรียกว่าหมดสติไม่ได้อะแต่ในทางในทางข้างนอกอะในทางโลกโลกมันคงหมดสติอะนะคะแต่ว่าในทางในทางที่เป็นอยู่นะคะในทางในในจิตของเราจิตหลอกของเรามันยังมีสติตื่นรู้อยู่และจิตของเราก็ค่อยๆกลับมาที่ร่างกายแล้วก็มาสานต่อเขาเรียกว่าเปิดระบบมา restart ร่างกายอย่างเงี้ยแล้วเราก็ค่อยๆตื่นมาจากการตกภวังค์นะคะจะตื่นมาจากการตกภวังค์มันมันไหลไปไหนก็ไม่รู้แหละนะคะในทาง